สวัสดีครับผมทรงโปรดเองนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นการขอบคุณลูกค้าในไตรมาสแรกนะครับนั่นก็คือลูกค้าของผมที่ออกรถกับผมตั้งแต่เดือนมกรานะครับมาจนถึงเดือนมีนาคมเลยนะครับนี่ก็จะเป็นไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับโอเคนะครับก็ปล่อยรถไปหลายคันเลยนะครับอ่ะมาดูกันที่ลูกค้ารายแรกแห่งปีนี้เลยนะครับก็คือพี่ตีนะครับออกรถ Sylphy หนึ่งจุดหก วี ไปนะครับสีขาวนะครับรถก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นตัว อี แปดห้า ด้วยก็เป็น Sylphy คันแรกของปีนะครับเปิดตัวปุ๊บเนี่ยพี่ตีจัดกันเลยครับคือพี่ตีเนี่ย จองรถไว้ตั้งแต่มอเตอร์เอ็กโปของปีห้าเก้านะครับคือจองตอนปลายปีแล้วก็เลิกของพี่ตีเนี่ยก็คือออกรถตอนเดือนมกรานะครับปีหกสิบนะครับก็ได้รถไปสมใจอยากนะครับสวยงามกันเลยทีเดียวนะฮะต่อมาครับผมพี่เทวราชนะครับพี่เทวราชนะครับพี่เทวราชก็ออกรถกระบะสีส้มครับเป็น King Cab Caliber ตัว E นะครับ King Cab Caliber E หก เอ็ม ที นะครับเป็นกระบะตัวยกสูงนะครับเป็นสีส้มด้วยนะครับสีส้มด้วยสีอื่นพี่เทวราชไม่เอานะ <laughs> ชอบสีส้มนะครับสีแบบวัยรุ่นมากเลยนะครับก็จัดให้นะครับต้องบอกตรงนะคือว่าพี่เทวราชได้รถสีส้มนี่โชคดีมากนะเพราะปกติแล้วสีส้มคือมันหายากอ่ะเออบอกตรงว่ามันหายากอ่ะคือมันเป็นสีที่ นิสสันมอเตอร์เขาเอามาทำโฆษณาเอามาทำการตลาดก็จริงนะสีส้มมาแต่ อ่ามันค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่าเป็นสีการตลาดอะไรก็จริงแต่ว่ารถสีที่คนนิยมกันก็จะเป็นพวกสีสีขาวสีดำสีน้ำตาลสีเงินอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะสีส้มเนี่ยก็มีคนสนใจบ้างนะแต่จะเป็นตัวเลือกลองลองลงมานะครับแต่ว่าสุดท้ายก็หาสีส้มให้พี่เทวราชได้นะครับก็ โอเคเลยนะครับผมใช้เวลาในการหาความควรนะสีส้ม <laughs> ต่อมาครับก็คุณแม่รุ้งนะครับคุณแม่รุ้งก็ออกตัวกระบะ ตัว S นะครับ หก เอ็ม ที เป็นกระบะแคปตัวเริ่มต้นนะเพราะว่าคุณแม่รุ้งเนี่ย ทำธุรกิจขายของทุกอย่างยี่สิบบาทนั่นเองนะครับขายของทุกอย่างยี่สิบบาทก็เลยต้องใช้กระบะเพิ่มเนี่ย นะฮะเอาไปขนของอะไรพวกนี้นะครับกับธุรกิจยี่สิบบาทของคุณแม่รุ้งนะครับมีหลายสาขาด้วยนะก็ได้เลิกซื้อกระบะคันใหม่พอดีนะครับเพราะว่าคันเก่ามันก็เริ่มออกอาการงอแงแล้วนะ เพราะว่ารถของคุณแม่ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ใช้นิสสันไงคือใช้รถรุ่นอื่นใช้ ใช้รถรุ่นอื่นอ่ะเออแล้วพออายุมันเยอะเริ่มมีการเสียบ้างเริ่มมีซ่อมบ้างนะครับเริ่มออกอาการงอแงแล้วก็เลยซื้อ NAVARA คันใหม่ไปใช้ไปนะครับขอบคุณคุณแม่ลุงมากๆเลยนะครับต่อมาครับก็เป็นพี่ต้องนะครับอันนี้อันนี้เป็นลูกค้านามบริษัทนะครับพี่ต้องซื้อ X-Trail สองจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel Drive สีขาวด้วยนะครับผม นะฮะพี่ต้องนี่ก็ ตอนที่ซื้อไปเนี่ยติดจอ ดี วี ดี เพิ่มให้ลูกดูข้างหลังด้วยนะครับเป็นกรรมการมาเองเลยนะพี่ต้องอ่ะนะครับมาซื้อเองเลยนะครับซื้อในนามบริษัทด้วยนะครับก็ได้รถกันไปสมใจอยากนะครับวันที่รับรถเนี่ยพี่ต้องก็มาแฟนก็มาลูกชายก็มาครับลูกชายเห็นจอ ดี วี ดี ที่ติดอยู่ด้านหลัง X-Trail ก็ <laughs> ชอบเลยนะเพราะเด็กๆชอบดูการ์ตูนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับต่อมาครับก็พี่นิ่มกับพี่หนึ่งพี่นิ่มกับพี่หนึ่งก็จองรถไว้ช่วง Motor Expo ตอนปีห้าเก้าเหมือนกันนะครับแล้วก็รับรถ ตอนปีหกสิบนะครับแล้วก็เป็นเทียน่าตัว Navi นะครับตัว Navigator นะครับ ได้รถสีดำไปนะครับแบบว่าสไตล์ผู้บริหารนะครับเพราะว่าพี่หนึ่งนี่ก็เป็นด็อกเตอร์นะครับส่วนพี่นิ่มนี่ก็เป็นผู้บริหารนะครับงานนี่สองคนนี้งานยุ่งทั้งวันเลยนะฮะ งานยุ่งทั้งวันเลยก็เลือกเทียน่าไปนะครับ เทียน่าไปใช้พอขับแล้วปุ๊บเนี่ยโอ้โหพี่พี่นิ่มนี่ถูกใจมากนะก่อนที่จะจองก็มีการ test ตรง test drive อะไรด้วยนะครับไปที่งาน Motor Expo อ่ะพอ test drive ปุ๊บรู้สึกหลงรักทันทีนะครับแล้วก็จองณวันนั้นเลยนะครับพี่นิ่มพี่หนึ่งขอบคุณมากครับพี่นิ่มพี่หนึ่งพี่หนึ่งเนี่ยเออพี่หนึ่ง พี่หนึ่งสอนสอนทรงโปรดใช้รถด้วยนะ <laughs> เขาบอกตรงว่าพี่นิ่มพี่หนึ่งเนี่ยเป็นลูกค้าเทียน่ารายแรกของทรงโปรดนะ <laughs> ตอนที่อธิบายรถเนี่ยผมยังงงๆอยู่เลยว่าเทียน่า option อะไรมันทำอะไรยังไงได้บ้างครับก็อธิบายไปนะครับพอสักพักหนึ่งนะอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาพี่หนึ่งมีเอารถมาเข้าศูนย์บริการมีการแวะมาหาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เข้ามาที่โชว์รูมแล้วก็บอกว่ารถเนี่ยเทียน่ามันทำแบบนี้แบบนี้แบบนู้นได้ด้วยนะตัวนู้นเนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวนั้นอะไรมันสั่งปิดอะไรได้ของเทียน่าเนี่ยครับเชื่อมต่ออะไรให้ผมดูด้วยนะครับกลายเป็นว่าลูกค้าสอนเซลล์ใช้ option รถซะแล้วนะ <laughs> กลายเป็นอย่างนั้นไปว่า เซลล์ก็ยังงงๆอยู่นะครับเป็นเทียน่าคันแรกเลยนะครับขอบคุณพี่นิ่มพี่หนึ่งมากนะครับต่อมาพี่เอ พี่เอเหมือนกันนะพี่เอก็เป็น Sylphy ด้วยเหมือนกันครับอันนี้เป็น Sylphy สีบรอนซ์เงินนะครับสวยเลยอย่างหรูเลยนะครับสีบรอนซ์เงินผมรู้สึกว่ามันกับ Sylphy เนี่ย รู้สึกว่ามันยังไงอะ โอเคอะครับมันสวยแล้วก็มัน ดูหรูหราเลยอะครับตัว Sylphy ของพี่เอก็จะเป็น Sylphy หนึ่งจุดหก วี นะครับ Sylphy หนึ่งจุดหก วี ซี วี ที เป็นตัว อี แปดห้า เหมือนกันจองในช่วงงาน Motor Expo ของปีห้าเก้านะครับแล้วก็มารับรถนะครับในปีหกสิบนะครับ ก็ได้รถไปอย่างสวยเลยนะครับ พี เอ นี่ก็น่ารักมากนะครับผม พี เอ นี่จองที่งาน Motor Expo ก็จริงนะแต่ว่าบังเอิญเนี่ยอยู่ในละแวกใกล้ๆโชว์รูมของทรงโปรดอยู่แล้วนะครับก็ยิ่งถูกใจ พี เอ เข้าไปใหญ่เลยนะครับก็เลยรับรถใกล้ๆกันเลยนะครับ พี เอ ครับผมซิลฟี่สีเงินนะครับขอบคุณ พี เอ มากๆเลยนะ <laughs> ถ้าไม่ได้พี่เอวันนั้นนี่คือแย่เหมือนกันนะเพราะว่าตอนตอนช่วงมอเตอร์เอ็กโปปลายปีช่วงนั้นลูกค้าค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะคือวันที่พี่เอจองอ่ะได้คุยกับพี่เอแค่รายเดียวเองด้วยมั้งนะครับคุยกับพี่เอรายเดียวแล้วก็พี่เอก็จองเลยนะครับขอบคุณมากครับผมต่อมาครับ พี่กนกนะฮะพี่กนก พี่กนกเนี่ยซื้อ Almera Sportech รุ่น E สีดำนะครับพี่กนกเนี่ยเขาบอกว่าเขามีกิจกรรมที่ชอบก็คือการปั่นจักรยานนะครับปั่นจักรยานน่าจะพอนึกออกใช่ไหมแบบปั่นจักรยานแบบเป็นทริปไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับที่เขาจะเป็นแบบคาราวานอะไรกันประมาณนั้นนะเออนะฮะพี่กนกก็ซื้อ Almera ไปแล้วก็ใส่จักรยานนะครับเอาไว้ไปเที่ยวกับแฟนแล้วก็ไปออกทริปกับเพื่อนๆด้วยนะครับในการปั่นจักรยานนะครับพอเห็น Almera ความกว้างอะไรนี่คือพี่กนกบอกถูกใจมากนะฮะใส่จักรยานของพี่กนกได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับผม ก็ได้ไปสมใจพี่กนกเลยนะครับตอนนี้ก็คงจะเที่ยวอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ก็สงกรานต์น่าจะเอาตัวรถไปเที่ยวด้วยนะครับต่อมาก็เป็นพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตาครับผมเป็นตัว Almera ตัว E ซี วี ที นะครับ ตัว E ซี วี ที นะครับตอนแรกพี่ตุ๊กตาเนี่ยจองสีดำไว้นะครับแต่ว่าเปลี่ยนสีทีหลังนะครับเปลี่ยนเป็นสีเทา เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าวของอ่าคุณเบนซ์เลสซิ่งนะครับรถ Lamborghini สีเทาใช่ไหมแล้วบังเอิญว่าสีเทาของ Almera เนี่ยมันเป็นสีเทาแบบอมม่วงนิดนึงสีมันเหมือนกับ Lamborghini ของคุณเบนซ์เลสซิ่งนะก็ แฟนพี่ตุ๊กตาก็เลยชอบถูกใจนะครับบอกเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีเทาเลยแบบว่าสีเหมือนกับ Lambo นะครับ เป็นได้ราคาแพงนะได้แบบความหรูหราขึ้นมานะครับถึงจะเป็น Almera แต่สีเหมือน Lambo ครับโอเคถูกใจแฟนพี่ตุ๊กตานะครับเปลี่ยนสีเลยนะครับอ่าครับอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะครับก็ แต่ก็โอเคนะเพราะว่าสีสีเทาม่วงอ่ะสวยอยู่แล้วก็จริงนะครับสวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันจะได้เรื่อง สีที่แบบไม่ค่อยเหมือนใครนะครับเพราะปกติตัว Almera คนที่ชอบจะเป็นสีขาวสีดำนะสองสีหลักๆนะสีอื่นก็ลองลงมาลองลงมาครับก็ได้ตัวสีเทาอมม่วงไปนะครับก็จะดูสังเกตง่ายเลยนะสำหรับรถพี่ตุ๊กตานี่คือไปไหนเห็นรู้เลยนะครับว่าเป็นรถเรานะเพราะว่าสีนี้นะครับมันจะมีแต่พี่ตุ๊กตากับแฟนของพี่ตุ๊กตาคนเดียวนะครับเท่านั้นที่ใช้นะกับรถรุ่นนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กตามากๆนะวันนี้เป็นลูกค้าบูธด้วยนะครับไปเปิดบูธแล้วก็ได้เจอกับพี่ตุ๊กตาแล้วพี่ตุ๊กตาก็จองที่บูธวันนั้นเลยนะครับผมต่อมาครับก็เป็นน้องปอนนะครับน้องปอนน้องปอนเวลาที่ผมเจอเขาเนี่ยผมเรียกว่าพี่ปอนนะเพราะว่าให้เกียรติลูกค้าไงแต่จริงๆแล้วอายุน้อยกว่าผมนะครับ อายุน้อยกว่าผมแต่เวลาที่ผมพูดกับน้องปอนเวลาเจอหน้ากันเนี่ยจะเรียกว่าพี่ปอนเป็นการให้เกียรติลูกค้านะครับ เป็นการปล่อยรถนิสสัน Note คันแรกเลยนะครับนิสสัน Note คันแรกเลยเป็นนิสสัน Note ตัวท็อปเลยนะครับรุ่น หนึ่งจุดสอง วี แอล สีขาวนะครับผมก็ไปส่งให้ถึงที่เลยนะครับก็ไม่ได้ไกลกันอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ไกลกันก็ส่งให้ได้สบายๆนะครับก็น้องปอนที่หน้าตาดีด้วยนะหล่อด้วยนะเออนะครับเรียกว่าเป็นลูกค้าสุดหล่อประจำไตรมาสแรกของทรงโปรดเลยก็ว่าได้นะครับ และน้องปอนเนี่ยน่ารักมากด้วยนะครับเพราะว่าซื้อขนมมาให้เซลล์กินด้วยนะครับวันนั้นไปส่งรถกับผู้จัดการนะครับก็มีการซื้อขนมซื้อน้ำอะไรมาให้กินด้วยนะโอ้น่ารักจริงๆเลยนะครับหน้าตาดีด้วยนะครับใจดีด้วยนะลูกค้าผม <laughs> ต่อมาก็จะเป็นพี่ติ๊กนะครับลูกค้ารายต่อมาพี่ติ๊กพี่ติ๊กเอา Almera ตัว Sportech เหมือนกันนะครับ Almera Sportech แต่ของพี่ติ๊กเนี่ย เลือกเป็นสีเงินโอ้สวยมากสีเงินตัว Almera Sportech สีเงินเป็นคันแรกเลยนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วคือ Almera Sportech ก่อนหน้านี้มันมีแค่สีขาวกับสีดำนะครับผมก็เคยขายแค่สองสีนี้แต่พี่ติ๊กเนี่ยเป็นลูกค้ารายแรกเลยนะครับที่เป็นสีเงินนะครับแล้วโอ้มันดูหรูเลยอะสีเงินนะครับชอบมากนะสีเงินพี่ติ๊ก พี่ติ๊กนี่ตอนนี้ก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วนะครับสงกรานต์กลับบ้านนะครับผม ก็ไปทำบ้านอะไรแล้วก็ที่เล่นน้ำอะไรที่บ้านพี่ติ๊กด้วยนะครับแล้วก็เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆคนหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า ซื้อขนมมาให้ผมเต็มเลยนะครับวันที่รับรถนะครับโอ้กินคนเดียวไม่หมดนะครับต้องแบ่งพี่ๆเพื่อนๆเซลล์กินด้วยนะฮะเยอะจริงๆนะ <laughs> คนมาเยอะมากนะแต่ขนมของพี่ติ๊กนะฮะ ขอบคุณพี่ติ๊กมากๆเลยนะครับผมต่อมาก็ต่อมาก็จะเป็นพี่ดอนครับพี่ดอนก็ซื้อ X-Trail นะครับ สองจุดศูนย์ วี Hybrid นะครับเป็นตัว Hybrid เลยพี่ดอน ตอนแรกพี่ดอนก็ใช้ นิสสันอ่า Sunny Neo อยู่นะครับแล้วก็ได้จังหวะได้ฤกษ์เปลี่ยนพอดีนะครับก็เอารถมา turn กันนะครับแล้วก็ได้ตัว X-Trail นะครับ Hybrid ไปนะครับผมพี่ดอนก็แบบว่ารถคันนี้แบบคันใหม่แบบจัดหนักเลยนะครับเคลือบแก้วด้วยนะครับพี่ดอนเนี่ยปกติพักอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็ทำงานที่ชลบุรีนะแต่ว่านี่ข้ามน้ำว่ายน้ำมาเลยครับมาซื้อรถกับทรงโปรด ไม่ใช่นะครับเราเล่นนะฮะอ่าคือพี่ดอนเนี่ยจะไปมามาไปไปมามากรุงเทพชลบุรีอยู่แล้วนะครับวันนั้นก็แวะมาที่โชว์รูมนะครับก็เลย มาซื้อรถกับทรงโปรดนะครับผมนะฮะก็ได้รถคันใหม่แกะกล่องไปเลยนะครับตัว Hybrid ประหยัดน้ำมันสุดๆนะประหยัดน้ำมันมากครับตัว X-Trail Hybrid ทำความเร็วได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตัว Hybrid ของ X-Trail ครับเจ๋งมากเลยนะครับขอบคุณพี่ดอนมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นพี่เกดและครอบครัวนะครับมากันครบเลยนะครับพี่เกดนะครับแล้วก็คุณพ่อพี่เกดแล้วก็คุณแม่พี่เกดนะครับบ้านของพี่เกดนี่คืออยู่ติดติดโชว์รูมเลยนะครับเป็นลูกค้าที่น่ารักมากเพราะว่าซื้อขนมมาให้ผมด้วยเหมือนกันนะครับซื้อขนมมาให้ตอนที่รับรถกันนะครับผมพี่เกดนี่เป็นลูกค้ารายแรกเลยนะที่จองนิสสัน Note กับทรงโปรดนะ จองสีแดงด้วยนะครับจองสีแดงด้วยเป็นสีที่คนนิยมมากนะตัวโน้ตสีแดงเนี่ยคนชอบมากนะพี่เกดเนี่ยเป็นลูกค้ารายแรกเลยที่จองนะแต่ว่า ไม่ได้ปล่อยคนแรกเพราะว่าตัวสีแดงเนี่ยมันมาที่หลังสีขาวนะครับสีขาวปล่อยให้น้องปอนไปก่อนนะครับต่อมาก็จะเป็นพี่เกดนะครับก็ได้ส่งมอบรถกันนะครับผม ก็ครอบครัวนี้น่ารักมากนะครับไปไหนมาไหนเป็นครอบครัวตลอดเลยนะครับเวลาที่มาจองรถก็มาเป็นครอบครัวมาวันที่มาดูรถก็มากันทั้งครอบครัววันที่มารับรถก็มากันทั้งครอบครัวเลยนะฮะแต่ว่าต้องขอโทษพี่เกดจริงๆนะเพราะว่าวันที่ปล่อยรถเนี่ยคือวันนั้นผมติดงานมอเตอร์โชว์นะครับก็เลยฝากให้ผู้จัดการของผมปล่อยรถให้นะครับไม่ได้ปล่อยรถให้พี่เกดด้วยตัวเองนะมันติดภารกิจจริงๆนะต้องขออภัยพี่เกดไปณที่นี้ด้วยนะครับที่ไม่ได้อยู่ดูแลในวันรับรถนะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆนะของทรงโปรดเลยนะพี่เกดต่อมาครับพี่อุดมนะพี่อุดมก็เป็น Almera E Sportech สีแดงครับสีแดงนี่ก็ถือว่าเป็น rare item เหมือนกันนะหายากมากเหมือนกันนะตัว Almera E Sportech สีแดงนะครับก่อนหน้านี้คือมันหายากมากแต่ช่วงหลังๆนี้ก็พอหาได้นะไม่ใช่ว่าหายากนะช่วงนี้พี่โดมก็ผมก็ฝากพี่บ๊วยปล่อยเหมือนกันครับพี่บ๊วยก็เป็นหัวหน้าผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนั้นเหมือนกันติดงานมอเตอร์โชว์เหมือนกันนะครับไม่ได้ปล่อยรถด้วยตัวเองฝากพี่บ๊วยปล่อยให้นะครับ พี่อุดมเนี่ยพอรับรถปุ๊บนะครับแป๊บเดียวเอารถเนี่ยขึ้นเชียงดาวแล้วนะครับไปที่นู่นเลยนะครับไปเชียงดาวเลยนะครับขึ้นยิงยาวเลยนะครับแบบว่า ขับเองนักเลงพอครับแบบยิงยาวเลยอะ <laughs> แล้วก็มีการส่งรูปมาเยาะเย้ยผมด้วยนะครับว่าไปเที่ยวอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เยาะเย้ยผมไม่สำเร็จหรอกนะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยเที่ยวอะไรสักเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ว่าพี่อุดมนี่คือโหดมากนะขับ ซื้อรถได้แป๊บเดียวครับแบบยิงยาวยิงไกลเลยครับออกต่างจังหวัดเลยนะครับขอให้เที่ยวให้สนุกนะพี่อุดมนะไปเชียงดาวนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่บูธด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับพี่อุดมนะฮะเจอกันที่บูธแล้วก็จองกันวันนั้นเลยนะครับผมต่อมาครับก็พี่พิบูลนะครับพี่พิบูลกับพี่จับนะครับออกรถตัว Note หนึ่งจุดสอง วี แอล นะครับ สีแดงนะครับผม Note หนึ่งจุดสอง วี แอล สีแดงนะครับตอนแรกพี่พิบูลกับพี่จับก็ใช้ Almera สีแดงนะแต่พอ Note เปิดตัวใหม่ปุ๊บเนี่ยคือถูกใจเลยนะครับก็เลยเปลี่ยนจาก Almera นะครับมาใช้ Note แทนนะครับ Almera คันนั้นก็ขายไปนะครับแล้วก็ใช้ Note ครับก็เป็นรถที่ถูกใจพี่ๆทั้งสองว่าออปชั่นอะไรมันแบบมันเป๊ะเวอร์ ออปชั่นมาแบบมาครบเลยครับตัว นิสสัน Note นะครับ หนึ่งจุดสอง วี แอล ตัวท็อปสีแดงใช้ก็ใช้สีเดิมนะก่อนแล้วนี่ใช้ Almera สีแดงแล้วเปลี่ยนมาใช้ Note สีแดงนะครับถ้าทางจะชอบสีแดงมากๆเลยนะครับสำหรับพี่พี่บูลแล้วก็พี่จับนะก็เป็นลูกค้าที่น่ารักเหมือนกันนะครับวันรับรถมีการให้ซองผมด้วยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณพี่พี่บูลแล้วก็พี่จับมากเลยนะครับมีการให้ซองเซลล์ด้วยนะฮะแล้วก็ต่อมาครับพี่โอ๊ตนะครับพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตอันนี้ไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นลูกค้าผมนะเป็นลูกค้าของพี่จ๊ะนะครับแต่ว่าพอพี่โอ๊ตมาที่โชว์รูมเนี่ยบอกว่าเคยเห็นผมใน YouTube นะครับเคยดูผมใน YouTube นะครับแล้วก็ แซวผมบอกว่าผมเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลนะครับเป็นเน็ตไอดอลเหรอสภาพนี้เนี่ยแสดงว่าผมก็หน้าตาคงจะโอเคเหมือนกันละมั้งเนี่ยใช่ไหม <laughs> แต่ว่าผมก็คงจะโอเคอ่ะคงไม่ขี้เหร่มากเกินไปนะคงจะหน้าตาใช้ได้อยู่อ่ะคงผ่านระดับหนึ่งนะพี่โอ๊ตก็เลยเรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลนะแต่ ดูสังเกตเบ้าหน้าดูดีๆนี่ <coughs> ต้องขอบอกพี่โอ๊ตเลยนะว่า เอ่อวงการเน็ตไอดอลเขาคงไม่รับทรงโปรดเข้าวงการหรอกมั้งครับเขาน่าจะตัดผมออกจากกองมรดกของวงการเน็ตไอดอลนะครับเพราะว่า <laughs> สภาพนี้เน็ตไอดอลคงจะไม่มาคบผมแล้วมั้งครับ <laughs> ผมก็แค่เอ่อคนทำงานตามปกตินะพี่ เออนะมีการมาบอกว่าผมเป็นเน็ตไอดอลด้วยนะครับพี่โอ๊ตนะครับก็ซื้อรถกับพี่จ๊ะไปนะครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะครับพี่โอ๊ตนะครับก็แนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพื่อนฝูงนะครับมาซื้อรถ กับพี่จ๊ะเขาเยอะๆนะครับผมนะฮะ รับรองเลยครับว่าเซลล์ที่โชว์รูมผมเนี่ยหน้าตาดีกันทุกคนนะคือแบบว่าเซลล์คัดแล้วอ่ะเอางี้ดีกว่าคือคัดจากที่ที่อื่นไม่เอาเนี่ยมาอยู่ที่ผมนะทุยไม่ใช่นะ <laughs> ล้อเล่นไม่ใช่นะเซลล์ที่โชว์รูมผมนะครับสยามนิสสันรถดีพระรามสองครับหน้าตาดีทุกคนบริการดีทุกคนจริงใจทุกคนนะครับผมนะฮะตามนี้เลยนะครับแล้วก็ สุดท้ายเลยครับสุดท้ายนี่คือพี่ต่ายกับพี่บอลแต่พี่ต่ายกับพี่บอลเนี่ยไม่ได้เป็นลูกค้าของไตรมาสแรกนะ คือรับรถเมษายนนะครับแต่ว่าเคสพี่ต่ายกับเคสพี่บอลนี่คือผมรู้สึกผิดมากรู้สึกผิดผิดจริงๆอ่ะรู้สึกผิดจริงๆนะครับ เอ่อเพราะว่าไปทำให้พี่เขารอรถนานอ่ะแล้วก็เป็นเคสที่ผมอึดอัดแล้วก็รู้สึกแย่กับการทำงานครั้งนี้มากๆนะแต่ว่าพี่ต่ายกับพี่บอลเนี่ยจะเป็นลูกค้าในไตรมาสที่สองครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับในไตรมาสที่สองเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผมทำผิดกับลูกค้ายังไงนะครับผมเดี๋ยวจะมาสารภาพบาปในไตรมาสที่สองถ้าเกิดว่าอยากรู้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับไตรมาสที่สองก็จะเป็นลูกค้าในช่วงเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนาโอเคนะครับก็เดี๋ยวเป็นมิถุนานะครับก็คงจะได้ทำคลิปขอบคุณลูกค้ามิถุนากรกฎานั่นแหละเออนะฮะกรกฎานะครับเดี๋ยวผมจะมาสารภาพบาปนะครับว่าผมทำผิดกับพี่บอลพี่ต่ายอะไรไว้นะครับผม โอเคครับผมนี่ก็เป็นการขอบคุณลูกค้านะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ